เอาผัวนอนเคียงข้าง ชายสิซอยดอกลงแซว ตามใจเพิ่นเออตายแล้ว เด้อสองแก้วพ่อแม่นาง อย่าเฝ้าใจสาว อย่าเฝ้าห้าง เฝ้าป่าเพิ่นมาไว้ไว้ กระดังงาล้นไฟ เพิ่นว่าหอมเด้อนางน้อง เพิ่นว่าหอม
ได้กับข้าวแล้ว
เอาหมี่เหลืองพิเศษนะ
นางเอกน้อยชุบแป้งทอด
นี่
ขอไปชุบแป้งทอดหน่อย ขอไปชุบแป้งทอดหน่อย
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
แฮปปี้สงกรานต์เดย์ครับ บอสน้อย เฮ้ย ผู้สาว โอ้ย เต้ยลาเจอกันไหม เต้ยลาเจอไหม เต้ยลาเจอไหม เต้ยลาฉีดน้ำไหม ไม่ไหวเหรอ อ๋อ วันนี้เล่นน้ำไหม
พงศกรในค่ำคืนนี้ครับ แฟนๆ ที่รักครับ และในช่วงนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา พาแฟนๆ มาพบกับศิลปินนางเอกน้อยเสียงเป็นตาสะออนหลาย น้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ครับ
ไปไหน
กินอะไรอะ
กินข้าวไหม
ไม่ครับ
ครับ ดูตลกเหรอลูก อะไรนะ อะไรคือขอ
และในช่วงนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา พาแฟนๆ มาพบกับศิลปินนางเอกน้อยเสียงเป็นตาสะออนหลาย น้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ครับ
ยกมือขึ้นเหมือนพี่แกมเลยลูก
มองหน้าดิ มองหน้า มองหน้า บ๊ายบาย สู้ๆ